เล่นอย่างกากโดนกูยิงถากๆยังตาย นี่คนหรือควายอย่างอ่อนอ่อนดมดุย ชุดอย่างเทพแต่เมกไม่เป็นท่า หมูบยังกับหมาเดินเข้ามาตายยกทีม แล้วอย่างกระเทาเข้าเหมือนไม่ได้ซ้อม เจอกูไปถึงกับร้องน้อมรับความพ่ายแพ้ อ่อนแอก็แพ้ไป เจอกูเล่นใหญ่จัดเต็มมาเต็มทั้งความคม ถ้ายิงไม่คมก็เป็นผู้ชมแค่นั้น
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ให้ลงมาเดินเกมแต่ดันมาเดินเล่น ทีหลังเจอกูไม่ต้องเล่น แค่กูกดเล่นๆพวกมึงก็กระเด็นกันยกตี้ ไม่หลับไม่ง่วงแต่ล่วงไปแล้ว ไม่แคล้วพาเพื่อนมาตาย วอดวายกันทั้งทีม เล่นอย่างติ๋มเจอกูทิ่มเสียหมา ต่อให้มึงมีลิฟต์มาก็เอากูไม่ลง
ขอบคุณนะ
Team Wipeout.